สามเฉดสีทองสุดหรูที่จะส่งเสริมลุคคุณให้หรูหรามหาสมุทรสีแรกนะคะนั่นก็คือสี copper gold ค่ะหรือสีทองแดงวันนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าทอฟฟี่เนี่ยใส่สีทองแดงอยู่ใช่ละค่ะเป็นสีที่เก๋ไก๋มากเปรี้ยวอมหวานหวานอมเปรี้ยวได้ทุกลุคเลยค่ะ สีทองแดงเนี่ยนะคะจะเป็นสีที่ทำให้คุณเนี่ยสะดุดตาแล้วก็รู้สึกว่าทันสมัยไม่เหมือนใครค่ะนี่ค่ะ สีที่สองนั้นนะคะนั่นก็คือสี rose gold ค่ะสี rose gold นะคะสำหรับสาวสายหวานนะคะใครนะคะที่เป็นสาวสายหวานอยากรู้สึกอ่อนโยนนุ่มนวลเป็นแบบว่าแนวนางเอกเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยก็เอาสี rose gold ได้ค่ะเพราะว่าสี rose gold นี่จะให้ความรู้สึกนุ่มนวลแล้วก็ดูเด็กดูอ่อนกว่าวัยด้วยนะคะเพื่อนๆจะเห็นได้ในคลิปนี้นะคะที่ทอฟฟี่มีตัวอย่างให้ค่ะสีที่สามนั่นก็คือสีแชมเปญค่ะสีแชมเปญเนี่ยเป็นสีทองอมเบจค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่ต้องการแบบว่าสีขาวอาจจะดูซีดไปหรือว่าสีทองอาจจะดูแบบว่าเฮ้ย มันดู เหลืองไปก็อาจจะเป็นสีแชมเปญค่ะก็เป็นสีที่ รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ซีดเกินไปมันยังพอมีอะไรนิดๆหน่อยๆให้เป็นกิมมิคนะคะเหมือนสีแชมเปญที่อยู่ในแก้วค่ะรู้สึกว่าให้ความนุ่มนวลอ่อนโยนแล้วก็ที่สำคัญให้ความสุภาพด้วยค่ะมันเหมาะกับงานที่รู้สึกว่าเอออาจจะ เป็นงานที่แบบว่าทางการนิดนึงหรือว่าใครที่รู้สึกว่าอยากจะให้มีความสุภาพ ดูหรูหราแบบผู้ดีดูดีดูแพงก็พี่ทอฟฟี่แนะนำสีแชมเปญนะคะค่ะเพื่อนๆใครอยากรู้สีรู้จักสีแชมเปญนะคะก็ดูได้ในภาพนี้เลยค่ะนี่ค่ะสีแชมเปญค่ะค่ะสีทองเนี่ยนะคะเป็นสีที่เหมาะกับงานมงคลหรือสีที่ต้องการส่งเสริมลุคให้ดูหรูหราดูมั่งคั่งร่ำรวยเพื่อนๆใครที่ต้องการอยากจะออกกล้องให้สวยหล่อออกกล้องให้ดูดีแล้วต้องการออกกล้องให้ดูรวยดูแพงเราก็สามารถเอาสีทองเนี่ยมาผสมหรือว่าแต่งหน้าลุคสีทองใส่ชุดลุคสีทองหรือว่ามีอะไรที่เป็นทองทองอะไรอย่างนี้ทำให้เราอะดูดีดูแพงขึ้นมาได้ค่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการออกกล้องยังไงให้สวยหล่อออกกล้องยังไงให้ดูดีเสน่ห์หน้ากล้องออร่าหน้ากล้องออกกล้องยังไงให้มีเสน่ห์ออกกล้องยังไงให้ตาชออกกล้องยังไงให้ดูดีดูแพงดูปังนะคะก็พิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะแล้วทอฟฟี่จะเอาเทคนิคดีๆส่วนตัวมาตอบให้กับทุกคนเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการปรึกษาส่วนตัว private coaching นะคะก็ทักเข้าไปได้ที่ inbox เลยค่ะแล้วเราเจอกันในคอร์สนะคะ